อืม
กับแรงสั่นสะเทือนที่ไทยได้ส่ง 40 อุยกูร์กลับจีน
อือฮึ
เมื่อวานนี้จริงๆแล้วเนี่ยมีการจับชีพจรตั้งแต่เช้า
ครับ
แล้วมันก็มีความคลางแคลงสงสัย
ตั้งแต่กลางคืนเนี่ยซ้ำไปเขาบอกตีสอง
ตั้งแต่เช้ามืด
อืม
นะคะ คราวนี้ค่ะ อย่างที่เราได้ทราบกันแล้ว เพราะว่าผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองของเราเนี่ยที่มีส่วนในการรับผิดชอบของแต่ละฝ่ายออกมายอมรับแล้วว่าโอเค
อืม อืม
ตอนนี้
ครับ
40 ชีวิต ชาวอุยกูร์
มันปิดไม่ได้แล้วนี่จะไปปิดยังไงอ่ะ
ก็คนที่บอกก็คือสื่อจีน
อืม อืม
คราวนี้เรามาดูดีกว่าค่ะว่าแรงสั่นสะเทือนที่มันจะเกิดขึ้น
ครับ
หลังจากนี้มีอะไรบ้างแน่นอนนะคะว่าณวินาทีนี้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือต่างชาติไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาออสเตรเลีย หรือแม้กระทั่งญี่ปุ่นเองเนี่ยก็ออกมาเตือนคนไทย และเตือนคนในประเทศเขา
อืม ครับ
ไม่ใช่เตือนคนไทย เตือนคนในประเทศเขาที่อยู่ในประเทศไทยเกี่ยวกับเรื่องของความมั่นคงแล้ว
อ่าอ่า <laughs> เออ
หลังจากที่มีปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นนะคะ
เออ
เอาอย่างนี้เราพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคง
อืม ครับ
และการต่างประเทศดีกว่าค่ะว่า
อืม
หลังจากนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นและสิ่งที่เราควรที่จะระมัดระวัง มันจะเกิดขึ้นในทิศทางไหนบ้างกับประเทศไทย
อืม ครับ
ได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ดร.ปณิธานวัฒนายากร
นี่แน่นอน
อยู่ในสายกับเราแล้ว สวัสดีอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับคุณขจรจิตครับคุณชุติภพครับ
เป็นเรื่องที่ต้องรบกวนอาจารย์อีกแล้วเวลานี้เนี่ยนะฮะแต่ผมว่าเอ๊ะยุคนี้เนี่ยโอ้โหนี่ถ้าเป็นยุคโจไบเดนนี่ไทยนี่โดนอ่วมเลยนะอาจารย์เออ
ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับแต่ว่าคราวนี้ก็
อืม
ไม่น้อยนะครับไม่เบาถ้าดู
ไม่น้อยนะ อืม
ภาษาของรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐซึ่งเขาจะเป็นคนจัด
อือหือ
ลำดับ ในเรื่องรายงาน
อืม
ทางด้านการค้ามนุษย์ให้เราด้วยนะครับ
ครับ
อืม
ครับ
ก็ดูเข้มข้นกว่า
อืม
ที่ควรจะเป็นเพราะว่า
อืม
มีการชี้แจงว่าเราได้คุยกับสหรัฐแล้วเขาไม่รับ ชาวอุยกูร์กลุ่มนี้นะครับจริงๆถ้าไม่รับ
อืม
อืม
ก็ไม่ควรจะ
ออกมาแสดง
ส่งกลับ
ประณามประจานเราในระดับนี้แบบนี้นะครับแต่ว่าก็เข้าใจได้นะครับว่าเขาอาจจะผิดหวังมาก
อืม อืม อืม
เพราะว่าเขาได้ให้การกับทางรัฐสภาสหรัฐว่าเขาอยากจะให้เราชะลอเรื่องนี้
อืม
และเขาคงจะนึกออกว่าเราก็คงจะไว้หน้าเขานะครับ
อ่า
แล้วก็เราก็คงจะที่จะพยายามที่จะชะลอไม่ส่งไปนะครับแต่ว่าในขณะนี้ก็ไม่เป็นอย่างนั้น
ค่ะ
อืม
ก็หมายความว่าเราก็คงต้องเผชิญหน้ากับเขามากขึ้นครับ
ค่ะ
อันนี้
อืม
อาจารย์
ก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับ
ค่ะ แบบนี้ค่ะอาจารย์วันนี้จะขออนุญาตพูดคุยในมุมที่เราจะปักธงว่าเราจะให้คนที่เข้าใจทั้งสองฝ่าย
อืม
ได้มามีข้อมูลในชุดเดียวกัน เข้าใจในทั้งสองฝ่ายในที่นี้หมายถึงว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็จะมองว่าเอาส่งกลับประเทศมันคือบ้านเกิดของเขาไง
อืม
มันผ่านมา10ปีแล้วเมื่ออย่างมันอาจจะเปลี่ยนแล้วก็ได้
2 ปีอืม
ค่ะแต่ว่าอีกมุมหนึ่งเนี่ยมองว่าก็ถ้าเกิดสมมุติว่าส่งกลับแล้วรู้อยู่แล้วว่าเขากลับไปแล้วมันไม่ได้มีสิ่งที่ดีขึ้นไม่อย่างนั้นเขาจะออกมาจากประเทศเขาทำไมล่ะ แล้วมันยิ่งแย่กับประเทศของเราด้วยซ้ำอยากจะให้ทั้งสองฝ่ายนี้ได้เข้าใจตรงกัน
อืม
คราวนี้
ครับ
ไทยค่ะ
ก็ง่ายๆครับคุณขจรจิตครับ
ค่ะ
มีแค่2ประเด็นครับที่จะต้องเข้าใจตรงกัน
อืม
ค่ะ
ครับ
ประเด็นแรกคือก็ต้องในประเทศหรือส่งกลับคนที่เข้าเมืองโดยผิดกฎหมายอยู่แล้วถูกไหมครับ
อันนั้นด้วยกฎหมายค่ะ
โดยหลักอืม
ทุกประเทศก็ทำตามกฎหมายอย่างเช่นของเราในเรื่องการเข้าเมือง
ค่ะ
อืม
พุทธศักราช2522
ค่ะ
อืม
ทุกประเทศก็สหรัฐก็ทำ
อืม
เม็กซิโกก็ทำแคนาดาก็ทำขณะนี้ทำกันทั่วยุโรปด้วยซ้ำอย่างเข้ม
ค่ะ
ครับ
ข้นนะครับ
ค่ะ
อืม
ก็คือหนึ่งต้องส่งกลับนะครับ
อืม
แต่สองที่เข้ามาแล้วขอลี้ภัยไปประเทศที่สามก็ต้องส่งไปยังประเทศที่สามถ้าส่งได้นะครับ
อืม
อือฮึ
ให้เขาปลอดภัยเพราะว่าเป็นสิทธิทางการเมืองเพราะว่าเขากลับไปเขาก็ไม่ปลอดภัยแล้วก็แน่นอนประเด็นเรื่องไม่ปลอดภัยเนี่ยก็ต้องครอบคลุมทั้งสองเรื่องนะครับส่งกลับในประเทศตามกฎหมายเข้าเมืองผิดกฎหมายหรือว่าไปประเทศที่ลี้ภัยก็ต้องปลอดภัยนะครับ
อืม อืม ครับ อืม อืม
อืม
อืม
ทั้งหมดเหล่านี้ ถ้าไม่ปลอดภัยก็ต้องชะลอนะครับอย่างที่เราชะลอไว้เมื่อชัดเจนขึ้นก็ส่งกลับภาพที่เขาพบกับครอบครัว
อืม
ตรงนั้นก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ครบทั้ง40ภาพ
ค่ะ
40 คน
อืม
อือฮึ
อืมอืม
นะครับแต่ก็ทำให้เรามั่นใจในระดับหนึ่งดีกว่าคราวที่แล้วนิดหน่อยนะครับที่เรา
ที่หายสับสูญไปเลยว่างั้นอืม
ตรวจแล้ว ไม่ครบทั้งหมด 109คนว่า
อืม อืม
พบครอบครัวทั้งหมดหรือไม่อันนี้ก็ทำให้เราชะลอไปครับ
อาจารย์ค่ะมันมีข้อมูลที่ไม่ตรงกันอยู่ค่ะอาจารย์มีบางท่านเนี่ยออกมาบอกว่าประเทศที่3หลายประเทศนะ
อืม
ติดต่อมาแต่เราเนี่ยไม่ส่งไป
มันจริงป่ะ
แต่ในขณะเดียวกันคุณภูมิธรรมบอกว่า10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยประเทศที่3ไม่มีใครที่จะพร้อมรับเลยนะจริงๆมันต้องเป็น
อืม ตกลง ชุดข้อมูลไหนที่ถูกต้องอาจารย์ อืม
ครับตรงนี้แหละครับเป็นจุดที่สำคัญที่สุดนะครับอีกจุดหนึ่งเลยนะครับว่าหนึ่งปลอดภัยนะครับ
อืม อืม
สองมีการร้องขออย่างเป็นทางการอย่างที่ทำก็คือครั้งนี้ยื่นหนังสือเลยแล้วก็เข้าใจว่าคงจะคุยกันในระดับสูงก่อนยื่นหนังสือด้วยซ้ำเพราะว่าเขาต้องมั่นใจว่าเราตอบรับเราก็ถึงยื่นหนังสือมาขอถูกไหมครับ
อืม ขอไปประเทศที่สามอืม
ค่ะ
อ่า
ที่ผ่านมาก็ส่งเจ้าหน้าที่มากดดันแต่ไม่เคยอย่างเป็นทางการเท่าที่เราทราบนะครับยกเรื่องนี้ขึ้นมาเลยแต่ตอน
อืม
อือฮึ
นี้เขายกขึ้นมาแสดงว่าเขาก็มีระบบที่เขาเรียกว่าเขามั่นใจนะครับ
อืม อืม
สามก็คือว่ามันก็จะต้อง เกี่ยวข้องกับประเทศที่เขาปฏิเสธนะครับคราวที่แล้วเนี่ยตุรกี
อืม อ่า
พอวันที่8กรกฎาคมมีชาวอุยกูร์บุกเข้าไปทำลายทรัพย์สินนะครับในสถานทูตไทยที่ตุรกีหลังจากที่เราส่งนะครับ109คนในวัน
ค่ะ
เดียวกัน
อืม
ค่ะ
นะครับไปยังจีนเนี่ยนะครับ
กับจีนอืม
ก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ตรงนั้นเนี่ยลดระดับลงและเราก็ไม่สามารถคุยกับตุรกีส่งที่เหลือไปได้
อ้าวอืม
นะครับแต่มาเลเซียซึ่งตอนนี้ใกล้ชิดกับเรา
อืม
ก็เป็นสัญญาณที่ยังไม่ชัดนะครับเมื่อ
อืม
เร็วๆนี้มีการพูดคุยกันปลายปีที่แล้วก็ไม่ได้พูดเรื่องนี้ในระดับสูง
อืม อืม
นะครับพูดเรื่องเรากับมาเลเซียจะร่วมกันเข้าไปเจาะตลาดอาหารฮาลาลในปีหน้าแล้วก็อีก10 ปีข้างหน้าที่จะมีมูลค่าหลายแสนล้านนะครับแต่ไม่ได้พูดตรงนี้ว่ามาเลเซียจะรับไปเพิ่มหรือไม่
เป็นคนละเรื่องกันอืม อืม อืม
อือฮึ
อืม
ซาอุดิอาระเบียนะครับซึ่งเคยรับไปจำนวนมากนะครับก็ไม่ได้พูดแต่ว่าเราก็เข้าใจนะครับว่าสองประเทศนี้ก็รับภาระแต่ทั้งหมดเหล่านี้ถ้าไม่ออกมาชัดเจนนะครับ
อืม อืม อืม
มันก็จะคลุมเครือว่าตกลงเราได้คุยกันจริงจังหรือไม่นะครับแล้วก็
เอาไงเนี่ย อืม
คุณชุติภพคุณขจรจิตคงนึกออกนะครับ
ครับ อ่า
ช่วงที่เราส่งไปที่ลาว ม้งลาวหลายปีก่อน
อ่าอ่าอ่าจำได้
ระหว่างขึ้นรถนะครับโทรมาเลยครับบอกว่ารับ
อืม
นะครับ
อ่า
วุฒิสมาชิกสสอเมริกัน
อืม
เราต้องเอาตัวลงมาจากรถเลยครับเพื่อส่งกลับให้อเมริกันด้วยซ้ำ
อ่า
อืม
นะครับตรงนั้นก็เกิดขึ้นมาแล้วและตรงนี้อาจจะคุยกันหรือไม่เนี่ยยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่แต่ควรจะคุยนะครับ
อืม
อืม
ควรจะคุยให้ชัดเจนว่าเขาจะรับใครไม่รับใคร
อืม
แล้วระหว่างที่ยังไม่ส่งเนี่ยเขาควรจะคุยกับจีนด้วยว่าบางส่วนเนี่ยมันมีเป็นสิทธิ์ของผู้ลี้ภัยจริงๆนะ
อืม
อืม
ครับเพราะว่าทางฝั่งตะวันตกเนี่ยเป็นกังวลมากนะครับ
ค่ะ
อืม
รายงานต่างๆที่ออกมาหลายปีเนี่ยก็ไม่ค่อยดีว่าคนเหล่านี้ไม่ได้ปลอดภัยทั้งหมดครับ
อืมเนี่ยค่ะอาจารย์พอมันมีผลกระทบกับต่างชาติแล้วเนี่ย
อืม อืม
แค่เฉพาะแถลงการอย่างเดียวเนี่ยตอนเนี้ยมันหนึ่งแถลงการสองการร่วมประณามเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยเวทีโลกอะค่ะอาจารย์บทบาทของไทยมันจะเป็นยังไงอะคะ
อืม อืมเราจะอยู่ตำแหน่งไหน คนเขามองอะไรไง
ก็สุ่มเสี่ยงหมดเลยครับที่สหประชาชาติเรากำลังมีหน้าที่อยู่ในคณะมนตรีนะครับ
อืม อ่าใช่
ทางด้าน
UNHRC
สิทธิมนุษยชนระดับสูงนะครับ
อืม
ค่ะ
อืม
อันนี้ก็คงต้องตอบคำถามรอบด้านนะครับ
ค่ะ
กับโลกมุสลิมก็ชัดเจนนะครับว่าเขาอาจจะไม่ออกมา อย่างเป็นทางการและก้าวร้าวแต่ว่าเราก็ทราบดีว่าโลกมุสลิมจะมีวิธีการอีกแบบหนึ่ง
อือฮึ
อืม
นะครับแล้วก็แน่นอนนะครับประเทศพันธมิตรของเราที่ควรจะต้องต่อรองกับเราเรื่อง กำแพงภาษีเรื่อง
ค่ะ
อืม
สินค้าและบริการอย่างเช่นสหรัฐเนี่ย
อืม
ตอนนี้ก็ดูท่าทีไม่พอใจมากนะครับ
ค่ะ
อืมอืม
เราก็จะต้องทำงานหนักมากขึ้นรวมทั้ง
อืม
พันธมิตรของเขาออกมาเป็นแถวเลยครับทั้งอังกฤษฝรั่งเศสเยอรมันอย่างที่ไม่น่าเชื่อรวมทั้งญี่ปุ่นที่คุณขจรเกียรติพูดนะครับ
อืมอืม อืม
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นการเข้าไปประสานงานกับประเทศเหล่านี้ตั้งแต่แรกแล้วเอาข้อมูลมาเปิดเผยกับเรา
อืม
ว่าประเทศเหล่านี้ปฏิเสธยังไงจะทำให้ประเทศเหล่านี้ลดระดับ
ใช่ ใช่
ความก้าวร้าวลงนะครับเพราะว่าเขาก็ฉวยโอกาสตรงนี้ครับว่ามันเป็นนโยบายทางการต่างประเทศของเขาอยู่แล้วครับ
ใช่ อืม อืม มันเหมือนกับว่าเราเองก็เป็นหมากตัวหนึ่งในกระดานนะฮะแทนที่จะมีความชัดเจนว่าฉันจะรับฉันจะไม่รับเราจะได้บอกได้ว่าเอ้าก็นี่เธอไม่รับไงแล้วประเทศต้นทางเขาต้องการที่เอากลับคืนแต่พอปรากฏว่ามันมาไอ้ตรงเขาเรียกว่าเชือกเส้นสุดท้ายทุกทีอะเหมือนตอนสมัยมงอะนะฮะที่มันเกิดกรณีอย่างเงี้ยเพราะว่าแทนที่จะเป็นหลายสิบปีที่จะรับไปหรือไม่รับไปปรากฏว่าพอเราเอากลับคืนปรากฏว่าอ่ะ
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
ก็บอกว่าอ้าวเนี่ยรับแล้วมันเหมือนเราเป็นหมากในกระดานจะโดนโยนไปทางไหนทางใดทางหนึ่งเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องยังไงดีฮะอาจารย์ฮะในการที่ว่า
ใช่ เราก็ต้องตั้งหลักใหม่นะครับประกาศความชัดเจนเรื่องนโยบายการเข้าเมืองแบบผิดกฎหมาย
เออ เออ อ่า
อีกครั้งหนึ่งนะครับไม่ได้ประกาศเลยแล้วก็
อืม อ๋อ
เมื่อประกาศแล้วเราก็ปรับปรุงโครงสร้างใหม่เลยนะครับจัดชุดทำงาน
อืม
พูดคุยกันให้เรียบร้อย
อืม
ทั้งคนฝ่ายเราฝ่ายเขาที่ไปเฝ้าอยู่หน้าตม.ตั้งแต่ตี 2นะครับ
ใช่ฮะ
ก็จัดระบบให้เรียบร้อยเลย
อืม
ว่าจะทำงานร่วมกันยังไงจะได้ไม่ขัดแย้งกันอีกไม่ต้องขึ้นบัญชีใครอยู่ในบัญชีไหน
อืม อืม
ว่าต้องเฝ้าระวังยังไงให้เรียบร้อยและที่เหลือเนี่ยนะครับ
อืม
ก็เฝ้าระวังนะครับ10 กว่าคนที่ออกหมายจับไป
อืม
วันที่ 17 18 ที่เกิดระเบิดที่ ศาลท้าวมหาพรหมก็ดีท่าน้ำสาทรก็ดียังจับไม่ได้เลยครับ
อ่า อืม
สองคนที่อยู่ในกระบวนการยุติธรรมเนี่ยครับนายอาเดมนายโมโลลีเนี่ยนะครับ
อืม
อืม
ศาลยังไม่ได้ตัดสินเลยนะครับเพิ่งสอบพยานได้ไม่กี่คนตั้ง 600-700 ปากนะครับ
อ้าว โถ โอ้โห
โอ้จริง
คดีนี้ดึงออกจากศาลทหารแล้วก็โดนผลกระทบในช่วงโควิดตอนนี้กลับมาดำเนินคดีใหม่ทางฝ่ายความมั่นคงเชื่อมั่นเลยว่า
อืม อืม
กลุ่มเหล่านี้เชื่อมโยงกับ ระเบิดนะครับจับระเบิด TNT ได้ตอนนั้นตั้งหนักตั้งหลายกิโลนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นก็ต้องรอความชัดเจนจากศาลแล้วก็ลงไปเฝ้าระวัง10
ๆ
อืม
กว่าปีที่ผ่านมาชาวจีนไม่ได้ไปไหว้ศาลท้าวมหาพรหมอย่างเดียวแล้วนะครับอยู่ที่
อืม
อืม
ศูนย์การค้า
อืม
อยู่ที่อพาร์ตเมนต์ใหญ่ๆนะครับอยู่
อืม
ตามถนน
อืม
ท่องเที่ยวรวมทั้งที่รัชดาและอื่นๆก็ต้องไปเฝ้าระวังกันทั้งหมดนะครับ
โอ้อันนี้
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องทำในระยะนี้ครับ
อืม
อันนี้น่าสนใจเพราะว่าจากเดิมที่ถามถึงเวทีโลกที่มองเรามานี่กลายเป็นว่าตัวเราเองเราต้องเคลียร์ในประเทศให้ชัดเจนก่อนนะอาจารย์
อืม อืม
ใช่ครับ
แล้วก็โดยสถานะแล้วเนี่ยก็คือเป็น10 ปีแล้วใช่ไหมที่เราไม่ได้เคลียร์สถานะว่าเขาเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายหรือไม่อย่างไรก็ถ้าเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายก็น่าจะต้องขึ้นศาลตัดสินแต่นี่หนึ่งเหมือนว่าจะเอาไปอยู่ในสถานที่กักกันของตมเท่านั้นเองใช่ไหมอาจารย์แล้วมันก็เลย มันพอเราก็เองก็ไม่ชัดด้วยเนี่ยนะแล้วเพื่อนเราก็เห็นเราเป็นหมากตัวหนึ่งในการที่จะเล่นอย่างไรกับเราก็ได้เนี่ยเลยเรากลายเป็นฝ่ายแทนที่จะรุกเข้าไป
ครับครับ ใช่
ก็ต้องเป็นฝ่ายถอยกลับมาตั้งรับแล้วก็เลยมันทำให้ภาพรวมแล้วคนก็มองเราก็จะย่ำแย่ลงไป อืม
ใช่ครับคุณทิติภพถ้าทางจะเล่นหมากรุกเก่งคุณจะต้องไปนั่งเล่นหมากรุกช่วยรัฐบาลนะครับเพราะว่าสองกระดานใหญ่เลยนะครับ
เออ
กระดานหนึ่งเรื่องมหาอำนาจกำลังขัดแย้งกันอยู่และใช้เราเป็นเบี้ยนะครับ
ใช่ฮะ อ่า
อีกกระดานหนึ่งก็ท้องถิ่นนะครับอย่างเช่นที่ปายเนี่ยเผลอแป๊บเดียวนะครับมาเป็นหมื่นเลยนะครับ
อ่า โอ้โห
แล้วก็
อืม
ร้องรำทำเพลงจนรัฐมนตรีเราต้อง ไปจัดระเบียบนะครับซึ่งควรจะทำมาก่อนหน้านี้นะครับเพื่อให้เกิดสมดุลภาคเอกชนก็ไม่ตกใจนะครับ
อ่า อืม อืม
ไอ้เรื่องท่องเที่ยวฝ่ายความมั่นคงก็ไม่ตกใจว่ามันอาจจะเปราะบางทำให้เกิดศัตรูเข้าตามมาและไม่ใช่แต่เฉพาะอิสราเอลนะครับอังกฤษที่อยู่ที่นั่นต้องเยอะนะครับที่มหาไทยออกมาชี้แจงและอีกหลายสิบกลุ่มรวมทั้งอุยกูร์นะครับ
ฮะ โอ้ อืม
โรฮิงญาในอดีตซึ่งมาเลเซียสนใจมากนะครับแล้วก็เป็นหนึ่งใน5ประเด็นที่เขาจะขอให้ไทยช่วยนะครับจัดระเบียบเรื่องพวกนี้ด้วยนะครับที่เขาเป็นประธานอาเซียนนะครับอยู่ในเอกสารร่วมกันระหว่างไทยมาเลเซียด้วยซ้ำนะครับ
อ่า อืม
ค่ะ
ทั้งหมดเหล่านี้มันก็มีสองกระดานนะครับในบ้านเราที่ต้องกวาดล้างบางส่วนจีนก็ช่วยไปบ้างแล้วนะครับเรื่องกระบวนการผิดกฎหมายแต่บาง
อืม
อืม
ส่วนเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่ ตอนนี้คนก็คิดว่าเราขยับเข้าไปใกล้จีนอีกหรือไม่นะครับ
อืม
ค่ะ
อ่า
การส่งกลับตรงนี้มันอธิบายยากสำหรับ
แม่มัน กินแดนกันเข้าไป
ประเทศที่เขาเป็นกลางๆแล้วเขามองว่าเรากำลังเอียงหรือไม่เขาต้องรีบอธิบายส่วนที่เขาตัดสินใจไปแล้วว่าเราอยู่ข้างจีนนั้นก็ยากแล้วเราอาจจะต้อง
ยากแล้วอืม
ไปเจรจาอย่างเข้มข้นกับเขาครับ
ก็ปักธงแล้ว
แล้วถ้ามองจริงๆไทยได้ประโยชน์อะไรจากการตัดสินใจทำแบบนี้ในครั้งนี้คะอาจารย์
อืม
ครับใช่ครับมันเป็นด้าน หนึ่งของเหรียญมันมีอยู่สองด้านอยู่เสมอนะครับ
อืม
ค่ะ
เรื่องที่ดีก็ชัดเจนขึ้นนะครับว่าเราจะเอาจริงกับเรื่อง การเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายแล้วก็ต้องทำอีกหลายกลุ่มนะครับ
อืม
ค่ะ
อืม
แล้วก็ เรื่องมนุษยธรรมก็มันอยู่ลำบากนะคุณขจรจิตครับในห้องกักกัน10 กว่าปีเนี่ยมันทารุณมากครับใครๆไปดู
ค่ะ
ใช่
ก็รู้ว่า
มันไม่ได้อยู่สบายอืม
ไม่ใช่ ครับ ใช่ครับ เรื่องออกกำลังก็ไม่มีอาหารก็กว่าจะได้รับประทานอาหารถูกต้องตามหลักศาสนาใช้เวลาตั้งหลายปีนะครับเจ็บป่วยอีกนะครับอึดอัดมากขยายแล้วขยายอีกนะครับ
โอ้ อืม
ห้องกักนี่ราคาแพงด้วยและในสุดก็หนีออกมาเป็นคดีที่ยังไม่กลับวันนี้เพราะติดคดีตรงนี้ด้วยนะครับ
อืม
แล้วก็เสียชีวิตไปในห้องก็มี เขากลับไปอยู่ที่บ้านเขาดีกว่าปลอดภัยกว่าถ้าเกิดเขาได้รับการรับประกันนะครับความ
อืมค่ะ
อืม
ปลอดภัยอันนั้นก็เป็นเรื่องที่ดีแล้วก็ที่อยู่ที่ปัจจุบันนี้ก็คงร้อนๆหนาวๆว่าจะถูกในประเทศหรือไม่นะครับ
ค่ะ
อืม
อืม
กลุ่มแก๊งทั้งหลายแอฟริกาเอเชียใต้นะครับไปถามชาวบ้านก็ได้ครับให้เขาชี้ว่าอยู่ตรงไหนก็เต็มไปหมดครับ
อ่า เยอะเหลือเกิน โอ้ โหชาวบ้านรู้นะแต่ว่าภาครัฐอาจจะไม่รู้ใช่ไหมอาจารย์มันยังไง <laughs> เออ
ก็พอรู้ครับเพียงแต่ว่า
เออ
เราก็อะลุ่มอล่วยกันหรือเปล่านะครับเราก็ยืดหยุ่นแล้วก็เราก็พยายามให้เขาลงทะเบียนซะให้เขาทำให้แต่ว่าตอนนี้มันเข้มข้นในทุกประเทศแล้วถ้า
อ่า
ค่ะ
อืม
ไม่ทำก็จะไหลมาบ้านเราสุญญากาศมันจะเกิดขึ้นที่บ้านเราแล้วดูดเข้ามานะครับหลายประเทศเข้มข้นกว่าเราเยอะครับ
ค่ะ อาจารย์คะ ค่ะ อีกหนึ่งประเด็นที่คิดว่าวันนี้ไปจนถึงตอนเย็นตอนค่ำเลยเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับจดหมาย
อืม
ที่ล่าสุดเนี่ยมีการเปิดเผยออกมาแล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีการยืนยันว่าคนอุยกูร์เนี่ยเขาไม่ได้สมัครใจที่จะกลับจีนแล้วเขากลัวที่จะไปติดคุกแล้วก็ไปฆ่าตายถูกฆ่าตายที่นู่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็เลยเป็นคำถามเกิดขึ้นมาเหมือนกันว่าระยะเวลามันตั้งนานเป็น10ปีอะแล้วทำไมจู่ๆมีการยอมเซ็นหนังสืออีกฝั่งนึงบอกว่าอ้าวเขายอมเซ็นหนังสือนะเพื่อที่เขาอยากจะกลับไปหาครอบครัวของเขาอะไรอย่างเงี้ยประเด็นเรื่องของจดหมายประเด็นเรื่องของหนังสือตรงนี้ค่ะอาจารย์มันจะขยายผลไปอีก
อืม อืม อืม
ถึงตรงไหนยังไงบ้างคะอาจารย์ในมุมของอาจารย์นะคะ
อืม
ครับโดยพื้นฐาน350กว่าคน
อืม
ที่มา ที่มาเลเซียเมื่อปลายปี 2557 เนี่ย
ครับ
ส่วนใหญ่ก็อยากจะลี้ภัยอยากไปอยู่ประเทศที่ดีกว่า
ประเทศที่สองอือฮึ
ทางด้านเศรษฐกิจการเมืองสังคมอันนั้น
อืม
ค่ะ
อืม
เป็นพื้นฐานอยู่แล้วนะครับเขา
ค่ะ
อืม
คงไม่อยากกลับไปถึงแม้ว่าจีนในขณะนี้ก็ต้องถือว่าพัฒนาไปไกลเปิดกว้างเปิด
อืม
รับนะครับกติกาสากลมากขึ้นแต่เขาก็ยังไม่อยากกลับเพราะฉะนั้น อาจจะต้องใช้แรง ในการกดดันในการโน้มน้าวในการรับประกันเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นภาพซึ่งอาจจะฝ่ายความมั่นคงอาจจะรู้สึกละเอียดอ่อนต้องการที่จะปิดนะครับไม่ให้ใครรับรู้มากนัก
ค่ะ
อืม
นะครับไม่อยากจะเห็นภาพ ยื้อยุดฉุดกระชากเอาขึ้นรถอย่างที่เคยเกิดขึ้นนะครับแล้ว
อืม อืม
อืม
ก็ในที่สุดก็เกิดปัญหาตามมานะครับถ้าบอกคุณชุติภพคุณขจรจิตล่วงหน้า
ครับ
คงจะไปขวางรถคันนั้นเมื่อตีสองแน่นอนนะครับ
อืม ใช่
อืม
อืม
ชาวมงเนี่ยเอาตัวไปผูกรัดกับรถนะครับ
อืม
ผูกเยอะกระยาภาพน่าสลดมากนะครับ
อืม
ค่ะ
จำนวนอืม
แล้วผู้นำอเมริกันก็โทรมาขอคนนู้นคนนี้เอาละหมาดอันนี้ก็เป็นเหตุผล
อืม อืม
น่าจะเป็นเหตุผลของฝ่ายความมั่นคงว่าทำอะไรในขณะที่มีชั้นความลับแล้วก็ปกปิดแต่ว่า
โอ้โห
ในความเป็นจริงเนี่ย
อืม
หลักใหม่ก็คือว่ามันไม่มีความลับเท่าไหร่ในปัจจุบันนะครับในเรื่องความมั่นคงควรจะเปิดให้มากที่สุด
อ่า ใช่ อืม
นะครับ แล้วก็บริหารจัดการให้ดีกว่านี้นะครับคุยกับเขาให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็รับประกันแล้วก็ถ้าเกิดเขาสมัครใจก็กลับถ้าเขาไม่กลับจริงๆนะครับก็ควรจะต้องให้เขาอยู่บางส่วน
ครับ อ่า
อืม
นะครับเพื่อให้เขาไปยังประเทศที่3เพื่อให้เขามีชีวิตที่ดีกว่าแล้วถึง
อือฮึ
ค่ะ
เราถ้าเราต้องหนีไปบ้านคนอื่นแล้วเขาจับส่งกลับเนี่ยเราก็เดือดร้อนเหมือนกันถูกไหมครับ
อืม ใช่ครับ
ค่ะ
เรายังมีคนไทยอีกเยอะที่หลายประเทศจะจับส่งกลับหรือไม่
อืม อ่า
นะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งด้านของกระจกใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น
อือฮึ ใช่
เราจะทำอะไรเราก็ต้องคิดหน้าคิดหลังคิดถึงคนไทยที่ยังต้องอยู่ในต่างประเทศด้วยนะครับทั้งหมดเหล่านี้ก็จะเป็นภาพที่
อืม
อาจจะออกมาจากจดหมายอีกบางส่วนแล้วก็พยานครอบครัวอีกบางส่วนแล้วก็มีกลุ่มที่เฝ้าระวังเขาอยู่แล้วนะครับเขาก็จะตื่นตัวเขาก็จะเข้าไปดูแล้วเราจะได้ข้อมูลมากขึ้นฝ่ายค้านก็กำลังดำเนินการตรวจสอบแล้วก็คงพุ่งเป้าไปที่ผู้บริหารสูงสุดทางฝ่ายการเมืองแล้ว
อืม อือฮึ อืม <laughs> ใช่
ค่ะ
ก็เราคงได้รับรายละเอียดมากขึ้นนะครับในที่สุดแล้ว
อือฮึ
ก็จะดีกับเราในระยะยาวถ้าเราจัดระเบียบเหล่านี้ได้ครับ
ค่ะ
เอาให้มันโปร่งใสให้มันเคลียร์ให้มันถูกต้องซะใช่ไหมอาจารย์อือฮึ
ใช่ครับใช่ครับแล้วมันก็เป็น
อือฮึ
เรื่องของสิทธิ์ของเรานะครับเพียงแต่ว่ามันมีกติกาสากลครอบอยู่เรื่องความปลอดภัยนะครับเรื่องปลายทางทางการเมือง
อืม อ่า อืม อืม
นะครับแล้วก็เรื่องการพักรอเรื่องคดีมันก็ซับซ้อนแต่ว่าคนที่ทำเรื่องนี้นะครับคุณชุติภพครับคุณขจรจิตครับเมื่อ10
อืม อืม ครับ
กว่าปีก่อนเนี่ย
อืม
ยศน้อยๆนะครับพันเอกพันตำรวจเอกเดี๋ยวนี้เป็นพลตำรวจเอก
อ่า เดี๋ยวนี้ไม่ได้พ้นแล้ว อืม
เป็นพลเอกและขณะนี้ก็อยู่ในคณะที่ทำงานเรื่องนี้ครับ
โอ้โห
แต่อยู่ที่จีนก็มีเพราะฉะนั้นเขาต้องรู้เรื่องดีแล้วเขาต้องรู้ว่าในอดีตเกิดข้อผิดพลาดยังไงในปัจจุบันจะทำให้ดีขึ้นจะทำยังไงครับ
เออ อ่า อืม
ค่ะคำถามสุดท้ายค่ะเพื่อให้เคลียร์ใจสำหรับหลายๆคนที่อาจจะยังไม่ทราบข้อมูลเชิงลึกนะคะ
อืม อืม
ถ้าปล่อยให้40คนนี้อยู่ในประเทศไทยนานกว่านี้ใครได้ใครเสียคะอาจารย์
อืม อืม อืม
ผมคิดว่าคนที่เสียประโยชน์ที่สุดก็คือคน40คนเนี่ยครับ
อืม
สภาพไม่เอื้ออำนวยเลยนะครับแล้วก็
อืม
ค่ะ
เขาก็อายุมากขึ้นนะครับ
อืม ใช่
วันเวลาที่ผ่านไปเนี่ยเขาไม่ได้พบครอบครัวมันก็ทรมานเขามากนะครับ
ใช่
แล้วก็สุขภาพอนามัยก็มีเสียชีวิตไปแล้วแล้วก็อาจจะมากขึ้นไปซ้ำเพราะฉะนั้นออกมาจากตรงนั้น
อืม
เขาก็จะได้ประโยชน์มากกว่านะครับแต่ว่า
ค่ะ
อืม
มากกว่ายังไงที่สุดแล้วเขาควรจะไปอยู่ในประเทศที่เขาต้องการ
อืม
ใช่
ขณะนี้
อืม
บางส่วนที่กลับไปยังจีนตามความต้องการเขาก็ถือว่าจบแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งก็ยังเป็นปัญหาคาใจพวกเราอยู่นะครับแล้ว
อืม
อืม
สิ่งที่ทำได้ก็คือก็ต้องไปตรวจสอบนะครับให้เขาปลอดภัย คนที่ได้ประโยชน์ก็คนไทยโดยรวมก็ไม่ต้องรับภาระนะครับ
อืม
อืม
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับคนไทยซึ่งเป็นห่วงอันนี้เรื่องภาระที่ต้องดูแลคนต่างชาติต่างด้าวตัวเลขต่างๆในเรื่องสาธารณสุขในเรื่องรักษาพยาบาล
เยอะแยะมากมายอืม
ในเรื่องการศึกษาดูแล้วน่าตกใจไม่รู้จริงเท็จขนาดไหนนะครับ
อืม
อันนี้ก็เป็นตัวเลขที่คนไทยเป็นห่วงเป็นใยมากก็
อืม
อืม
ถือว่าดีขึ้นนะครับแต่
ค่ะ
อืม
ฝ่ายความมั่นคงก็ทำงานหนักมากขึ้นและฝ่ายการเมืองก็อาจจะเสมอตัวนะครับเพราะ
ค่ะ
อืม
มันเป็นหน้าที่ที่ต้องทำแต่ว่ายังไม่รัดกุมก็อาจจะ
ครับ
เสียคะแนนไปบ้างจากการตรวจสอบแต่ว่าก็ถือว่าเป็นหน้าที่ที่ต้องทำครับ
อืมน่าจะมีคำถามอีกต้องตอบอีกหลายเรื่องเลยนะคะอาจารย์เพราะว่านอกจากเรื่องจริงแล้วยังมี fake news อาจจะเกิดขึ้นอีกเยอะแยะมากมายหลังจากนี้นะคะจากแต่ละฝั่งแต่ละฝ่าย
<laughs> อืม อืม
ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะค่ะ
อันนี้จะเอาไป
แล้วก็คงจะต้องควบคุมตรงนี้ให้ได้ครับเพราะว่ามันจะแปรปรวนอีกเยอะนะครับ
อืม ค่ะ
ทางด้านการเมืองเขาจะเอาไปอภิปรายกันด้วยไหมครับเนี่ยอาจารย์เพราะว่าเขา
ใช่ครับ
ยื่นกันไปแล้วเนี่ยอืมอืม
ใช่ครับแล้วมีปัญหาหลายอย่างที่เป็นเรื่องรายละเอียดที่มีคำถาม
อืม
มาหลายชั่วโมงแล้วนะครับว่าจริงๆแล้วผู้บริหารสูงสุดเนี่ยรับทราบเรื่องเหล่านี้ขนาดไหน
อืม
อืมอืม
นะครับได้รับรายงานอะไรใช่ไหมครับฝ่ายความมั่นคงทำงานกันยังไงเรื่องเหล่านี้จะถูกคลี่ออกมาเร็วๆนี้ครับ
อืมใช่ อืม ครับ ครับอ่า
อืมจริงๆถ้าเกิดสื่อสารชัดเจนตั้งแต่แรกก็น่าจะคืลายปัญหาได้มากกว่านี้เนาะอาจารย์
อ ม ไม่อ้ำอ้ำมึงอึ้งกันไว้เพราะยุคนี้มันยุคไหนแล้วนะใช่ไหมอาจารย์อืม
ใช่ครับแล้วมันเปลี่ยนไปหมดเลยครับสถานการณ์ในต่างประเทศ
อืม อืม
ค่ะ
ในประเทศนะครับระบบต่างๆแล้วเราต้องมาตั้งหลักกันใหม่เริ่มต้นด้วยการเข้าเมืองวิถีใหม่ซึ่ง
อ่า
อืม
เออ
ข้อเสนอนี้อยู่บนโต๊ะของเลขาธิการสภาความมั่นคงมาหลายคนแล้วนะครับ
โอ
ต้องจัดระบบ้ทั้งระยะสั้นระยะยาวแก้กฎหมาย
ค่ะ
เปลี่ยนเลขาสมชกันมาก็ต้องหลายยุคเลยเนาะอืม
ทำทีมงานใหม่เชื่อมโยง ใช่ครับต้องง่ายๆคือสแกนแล้วต้องขึ้นนะครับไม่ใช่หน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งไม่รู้เรื่อง
ค่ะ
นะครับ
อืม
ค่ะ
แล้วก็ต้องจัดระเบียบให้ดีนะครับตามไปทุกที่นะครับอย่าให้ไปทำอะไรแบบปลายอีกครับ
อืม ครับ อ่า
ค่ะขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะที่ให้เกียรติกับรายการวันนี้ค่ะ
ครับผมขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ครับยินดีครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะอาจารย์ปณิธานวัฒนายากรนะคะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงและการต่างประเทศ
ครับ อืม